เซ้นต์จะพาทุกคนมาดูมุมบ้านอิ่มสุขของเซ้นต์กัน
มุม figure สะสมมานานหรือยังคะ
ใช่ครับ original ของผมเลยจริงๆอ่ะผมเป็นคนเก็บ figure รถครับ
โอ
ผมก็มีแบบเป็นโชว์รูมอยู่
้
ช่วงเปิดมุมอิ่มสุข สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว น้ำดื่มตราสถานีรักโลก หนุ่มหล่อมากความสามารถสร้างชื่อจากนักแสดงซีรีส์สู่ ซี อี โอ นักปั้น หนุ่มเซ้นต์ ศุภพงษ์เรียกได้ว่าเป็นนักแสดงหนุ่มที่ไม่หยุดที่จะพัฒนา เป็นทั้งนักร้อง พิธีกร ยูทูบเบอร์ หรือแม้แต่เป็นนักธุรกิจ ซึ่งสิ่งที่ทำให้หนุ่มเซ้นต์มีพลังล้นเหลือขนาดนี้ เพราะหนุ่มเซ้นต์มีแหล่งฮิวใจและเติมกำลังใจให้หนุ่มเซ้นต์อย่างดี กับมุมนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับ ผมเซ้นต์ ศุภพงษ์นะครับ
วันนี้เซ้นต์จะพาทุกคนมาดูมุมบ้านอิ่มสุขของเซ้นต์กัน จริงๆมุมนี้ก็เป็นอีกมุมหนึ่งที่เป็นมุมอิ่มสุขนะ ตอนนี้ผมอยู่ที่โต๊ะทำงานของผมนะครับ ผมก็เป็นโซฟาสบายๆนี่แหละครับ ที่นั่งอยู่ด้านหลังนี้นะครับ ที่จะทำงานนะครับ ชิลๆ แต่ว่ามุมอิ่มสุขจริงๆวันนี้นะครับ จะพาไปดูมุมจริงๆสองมุม เป็นตู้สะสม figure นะครับ ไอรอนแมนก็สะสมมากมายครับ เป็นของทางเพื่อนของเซ้นต์เองด้วยที่ที่เพื่อนให้เป็นของขวัญอะไรอย่างเงี้ยแฟนคลับให้เป็นของขวัญแล้วก็เซ้นต์ซื้อเองด้วยนะครับ ผมก็อยู่ด้านหลังนี้นะครับผมมากมายนะครับผมและอีกมุมหนึ่งนะครับ เป็นมุมหิ้งพระของเซ้นต์เองนะครับ ผมจริงๆมีหลายมุมมาก แต่ว่าอันนี้จะเป็นหิ้งพระพุทธนะครับผมรู้สึกสบายใจเวลาที่มามาตรงนี้นะครับ ผมไม่สบายใจอะไรก็จะเข้ามา มาสวดมนต์บ้างนั่งสมาธิบ้างอย่างที่บอกไปนะครับผมหรือก็บางทีก็มานั่งพูดคุยกับเพื่อนบางทีคุยธรรมะคุยอะไรก็จะมาคุยกันที่ห้องนี้บ่อยนะครับ ผมก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งที่เซ้นต์ชอบมากครับเดี๋ยวเซ้นต์นะครับจะไปในรายการนะครับ ผมบ้านอิ่มสุข ซึ่งเดี๋ยวจะไปหาพี่ปอ เดี๋ยวไปดูว่าเซ้นต์จะทำอะไรบ้างนะครับทำกิจกรรมสนุกๆหรือทำอะไรที่บ้านพี่ปอนะครับผมเดี๋ยวไปเจอกันนะครับในรายการบ้านอิ่มสุขแล้วเจอกันครับ
โอ้โห เรียกว่าเป็นมุมอิ่มสุขที่คูลๆเท่ๆสมกับเจ้าตัวเลยนะคะ บ้านอิ่มสุขขอต้อนรับหนุ่มเซ้นต์ ศุภพงษ์อุดมแก้วกาญจนา
สวัสดีครับ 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 สวัสดีครับ
เราไม่ได้เจอกันนานมากๆเลย
นานมากครับ หลายปีมากๆใช่ครับ
ตั้งแต่มาบ้านอิ่มสุขครั้งที่แล้วนะคะ วันนี้เราจะขอเปิดมุมอิ่มสุขทุกมุมเลยนะห้ามกักนะคะ
ครับ
ห้ามกักนะคะ
ได้ครับ
ไปกันเลยกับมุมแรก นั่นก็คือมุม figure สะสมมานานหรือยังคะ
ได้ครับ ชอบมาก่อนครับมาตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วแหละครับชอบ figure เองแต่ว่ามาช่วงหลังๆคือแฟนคลับรู้ครับว่าชอบไอรอนแมนอะไรเงี้ยครับแฟนคลับก็เลยเริ่มให้เป็นของขวัญอะไรเงี้ยครับวันเกิดบ้างอะไรบ้างแล้วก็เออเก็บมาเรื่อยๆอะไรเงี้ยครับ
ครับ อ๋อ พูดถึง figure จะชอบไอรอนแมนที่สุด
เด็กๆอะครับเก็บโดเรมอน
อ๋อ ตอนเด็กๆคือโดเรมอน
ผมเก็บโดเรมอนคือจริงๆก็เกิดจากคุณแม่เห็นว่าเราชอบเราก็เริ่มเริ่มมีชิ้นสองชิ้นพอคุณแม่เห็นโดเรมอนอะไรคุณแม่ก็ชอบซื้อมาฝาก
ครับ อ๋อ
เราก็เริ่มอ่ะเราเห็นแล้วก็เออก็เก็บด้วยแล้วกัน
อ้าวตอนตอนโดเรมอนนี่ทุกคนต้องเป็นแฟนคลับเอฟซีอยู่แล้วนะคะ
ใช่ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับก็เลยเริ่มมีโดเรมอนแต่ว่าจริงๆถ้า original ของผมเลยจริงๆอ่ะผมเป็นคนเก็บ figure รถ
โอ
ใช่ครั้บจริงๆผมเป็นคนชอบรถครับแบบซูเปอร์คาร์
ค่ะ
sport car มันจะมียุคหนึ่งที่มันจะมีเป็นเป็นโชว์รูมของ Ferrari แล้วมันจะแบบเรียงแบบรุ่นปัจจุบันของ Ferrari อะครับผมก็มีแบบเป็นโชว์รูมอยู่อยู่ที่แบบ
โอ้ ว้าว
ที่บ้านอะไรเงี้ยครับ
น้องเซ้นต์ทั้งร้องเพลงทั้งแสดงละครนะคะแล้วก็ยังเป็น
ครับ
ซี อี โอ ด้วย
ครับผม
ทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรเหรอคะ
ผมเปิดเป็นค่ายนักแสดงครับแต่จริงๆเอ่อตอนที่ทำค่ายเนี่ยครับคืออยากให้โอกาสน้องๆแหละที่แบบสนิทกันก่อนอะไรเงี้ยรู้จักกันก็เลยทำทำค่ายผลิตละครครับผลิตละครผลิตซีรีส์ทำเออเออมีสังกัดดูแลนักแสดง
อืม อื ม ครับ อืม อาเราก็ได้เห็นมุมโปรดมุม figure
ครับ
ที่เป็นมุมอิ่มสุขแล้วก็มีมุมอิ่มสุขในส่วนของการทำงานเป็น ซี อี โอ ด้วย
ครับ
อีกมุมหนึ่งไม่พูดถึงไม่ได้นั่นก็คือมุมที่ไม่ชอบให้บ้านรกเขาเรียกว่าเป็นมุมอะไรอะที่เห็นของที่แบบเคลื่อนย้ายนิดหน่อยไม่ได้เนี่ยค่ะ
เอาจริงผมเพิ่งมารู้ตัวจากคุณแม่แล้วก็จากเพื่อนผมคือเพื่อนผมบอกว่าผมอะชอบแบบเวลาคุยโทรศัพท์กับเพื่อนอะไรเงี้ย
ค่ะ ครับ
ใช่ผมจะชอบแบบมีเสียง
คือคุยกับเพื่อนไปด้วยมือก็จัดของไปด้วยเป็นคุณชายเจ้าระเบียบใช่ไหมคะ
ใช่ครับใช่ครับ ไม่ไม่ถึงกับเจ้าระเบียบครับจริงๆคือมันมันมันผิดที่ผิดทางได้แต่แค่เป็นคนที่สมมติว่าผมจะเป็นคนไม่ชอบแบบอ่ะแบบเออมันควรจะต้องวางแบบเนี้ยให้มันมีความแบบไม่รก
อื ม นั่นแหละค่ะ
จะไม่ชอบอะไรที่มันแบบวางทบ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 รกจนเกินไปอะไรเงี้ยแต่ก็ไม่ถึงกับขั้นแบบ
อา
fix ขนาดนั้นครับ
นั่นน่ะค่ะเขาเรียกว่าคุณชายเจ้าระเบียบ
เขาจะระเบียบแล้ว
ใช่ค่ะตอนนี้ได้เวลาเล่นเกมแล้วค่ะ
<laughs> เล่นเกมกันเลยครับเกมอะไรนะครับ
ใช่แล้วเป็นเกมสะท้อนตัวตนของหนุ่มเซ้นต์นะคะ
อ่าได้เลยครับมาเล่นเกมกันดีกว่า
ถามปุ๊บตอบปั๊บเลยนะคะในเลือกออกเลือกเข้า
ได้ครับ
In Out สร้างสุขค่ะ
เอาล่ะสิ ได้เวลาล้วงลับตัวตนของหนุ่มเซ้นต์ผ่านการเล่นเกมที่จะสะท้อนตัวตน แต่บอกเลยคำตอบที่คุณผู้ชมจะได้ฟังนั้น จะทำให้คุณได้อึ้งและทึ่งจะเป็นเพราะอะไรไปเล่นพร้อมกันเลยค่ะ
เริ่มกันเลยนะคะกับคำถามแรกถ้าจะให้น้องเซ้นต์ตัดใจทิ้งสิ่งใดสิ่งหนึ่งออกไปจากบ้าน
ครับผม ได้ครับ
จะเลือกอะไรนะคะ ระหว่างนาฬิกาเรือนโปรดของคุณค่ะ
ครับ
กับโมเดลไอรอนแมน
โอ้โห ยากมาก
<laughs> ต้องตัดสินใจแล้ว ติ๊กตอก ติ๊กตอก ติ๊กตอก
เอ่อคงเป็นนาฬิกาครับคงเป็นนาฬิกาครับเพราะผมผมรู้สึกว่าคือเด็กๆผมเติบโตมากับการที่แบบว่าถูกมอบนาฬิกาให้กันคือผมก็มีรุ่นพี่ที่เขาส่งนาฬิกาต่อให้ผมถ้าคนวงการนาฬิกาเขาจะรู้ว่าราคาพอมัน resale แล้วมันแพงมากๆ
ค่ะ
แต่พี่พี่บางคนเขาขายผมในราคาที่เขาซื้อจากช็อปมาเพราะแค่อยากให้ได้รู้จักนาฬิกาเรือนนี้ได้เรียนรู้ความพิเศษของมัน
อ๋อ
แล้วก็บอกกับผมตลอดว่าวันหนึ่งถ้าเรารู้สึกว่าเราอยากจะมอบสิ่งนี้ให้ใครเราก็ควรที่จะมอบให้เขาในรูปแบบนี้ได้
อืม และนาฬิกาทุกเรือนก็จะมี story แล้วก็มีเรื่องเล่าของเขาเองพิเศษมากๆ
ใช่ครับมี story ครับ
แล้วคุณคือแขกรับเชิญคนแรก
ครับ
แปลงความหมายของการตัดใจทิ้งไปในการตัดออกนะคะ เขาเรียกเลือกออกอะ ให้กลับมาแบบเท่หล่อมากเพราะว่าถือว่าไม่ใช่ว่าทิ้งไป
ครับ
แต่หมายถึงส่งต่อความประทับใจให้กับผู้อื่น
ใช่ครับส่งต่อครับ
สุดยอดจริงๆค่ะ
ใช่ครับ
โอ้โห เอาละค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้ไปต่อกันเลยนะคะกับเลือกออกตอนนี้เลือกเข้าได้มาแล้วนะคะ
ครับ
ถ้าจะให้น้องเซ้นต์เลือกสิ่งใดสิ่งหนึ่งมาประดับตกแต่งในบ้าน จะเลือกอะไรระหว่างภาพวาดรูปปลาทองเพื่อเสริมเรื่องของโชคลาภเงินทองไหลมาเทมานะคะ
ครับ
กับภาพวาดรูปเสือเสริมอำนาจและบารมีค่ะ
อ่า เอ่อรูปเสือแล้วกันครับรูปเสือแล้วกันครับ
นี่เหตุผลคือ
เขาเกิดปีเสือครับ
อ๋อเหรอเกิดปีเสือเหมือนกันเลย
<laughs> ใช่ครับ ได้เลยครับ
นี
ผมเกิดปี่เสือครับผมเลยรู้สึกว่าเด็กๆอ่ะอยู่กับเสือมาตั้งแต่เด็กยันโตเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อยู่กับเสือแบบไหนคะ ตุ๊กตาเสือหรือว่าอะไรคะ
อ๋อมีมีความคือคนก็จะแบบชอบคือคือนอกจากมีไอรอนแมนแล้ว
ครับ
<laughs> ก็จะคุณแม่ก็จะซื้อเกี่ยวกับเสือมาให้ด้วยเพราะคุณแม่ก็จะรู้สึกว่าเออเราเราเกิดปีเสืออะไรเงี้ยก็คิดว่าเราชอบเสืออะไรเงี้ยเรารู้สึกเออเสือก็เท่ดีเหมือนกัน
โอ้โห ค่ะ และสำคัญที่สุดก็คือพอเราเลือกเสือเรามีความรู้สึกว่าสร้างพลังอะไรบางอย่างให้กับเรา
ประมาณนั้นนะครับ
ความฮึกเหิมความกล้าหาญ
ครับ
ในภาพรวมของคำตอบนี้ เพราะชีวิตเราต้องเลือกและเลือกสิ่งที่ดีที่สุดเสมอนะคะ
ครับครับ ครับ เย้
สุดยอดเลยค่ะ